ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆนะครับผม ก็มาส่งงานมีดสองเล่มนะครับสำหรับบ่ายนี้นะครับผม อ่า เป็นแรมโบ้นะครับ ใบสิบสี่สิบห้านิ้วนะครับผม งานตีขึ้นรูปงานร้อนนะครับ จากเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม อบคืนไฟที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา หนึ่งชั่วโมงหนึ่งรอบนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับผม ด้ามเป็นไม้พยูงนะครับผม ยึดหมุดทองเหลือง สี่จุด แล้วก็ท่อร้อยเชือกทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับผม ด้ามหกนิ้วกว่าๆนะครับผม สันหกมิลนะครับ ก็รายละเอียดงานก็ตามนี้เลยนะครับผม สองเล่มนะครับผม น้ำหนักน่าอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ มีดสองเล่มนี้นะครับผม ครับก็พร้อมจะส่งครับผม ครับ สวัสดีครับ